นี่คือหนึ่งนาทีได้เรื่อง เพราะทุกเรื่องอาจมีค่าเพียงแต่คุณไม่เคยรู้
เขาคือชายที่สร้างปราสาทเวทมนต์และเจ้าหญิงแห่งธรรมชาติ แต่รู้ไหมว่า Miyazaki เคยเกือบเลิกทำอนิเมะไปตลอดชีวิต หลังจากสร้าง Spirited Away ในปี สองพันหนึ่ง เขาประกาศจะวางมือ เพราะเชื่อว่าโลกไม่ต้องการอนิเมะที่ใช้หัวใจอีกต่อไป แต่หลายปีต่อมา Miyazaki กลับมาอีกครั้ง เพราะได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ที่ยังเชื่อในจินตนาการ และเขาเริ่มร่าง The Wind Rises ผลงานที่สะท้อนชีวิตจริงของความฝัน ภาพยนตร์เรื่องนั้นทำให้คนทั้งโลกกลับมานั่งดูการ์ตูนด้วยหัวใจ และส่งต่อแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่ทั่วโลก วันนี้ Miyazaki อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว แต่ยังคงวาดภาพทุกวัน เพราะเขาเชื่อว่า ตราบใดที่เรายังฝัน เรายังมีชีวิตอยู่ นี่คือเรื่องของชายที่ใช้ดินสอ แทนปีก และเปลี่ยนอนิเมะให้กลายเป็นภาษาของความฝัน เพราะสำหรับ Miyazaki การ์ตูนไม่ใช่เรื่องของเด็ก แต่มันคือหัวใจของมนุษย์
กดติดตามไว้สิ เพราะเรื่องหน้าอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณ